เดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตเดิมพันสำคัญรัฐบาลเพื่อไทย หลังรัฐบาลเศรษฐาทวีสินอยู่ในสภาพชะงักงัน ไม่สามารถเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตให้เป็นไปตามไทม์ไลน์เดิมที่เคยวางไว้ คือจะแจกเงินประชาชนคนละ 10,000 บาทได้ภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ซึ่งแผนเดิมคือการจะออกเป็นกฎหมายพิเศษเพื่อกู้เงินมาแจกประชาชนโดยเฉพาะรวมๆ 500,000 ล้านบาทแต่เมื่อเจอแรงสกัดอย่างหนักหน่วงจากหลายฝ่ายที่ออกมาส่งเสียงคัดค้านท้วงติง ไม่เห็นด้วยกับวิธีการดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นอาทิเช่น นักวิชาการ นักเศรษฐศาสตร์ อดีตผู้เกี่ยวข้องในวงการการเงินการธนาคารเช่น 2 อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย นายวิรไทสันติประภพ และนางธริสาธนเกต รวมถึงความเห็นอย่างเป็นทางการจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ที่ส่งเอกสารข้อทักท้วงถึงรัฐบาลโดยตรงโดยแสดงความเป็นห่วงในเรื่องหากมีการออกกฎหมายกู้เงิน 500,000 ล้านบาทมาแจกประชาชน จะเป็นวิธีการที่สร้างความเสี่ยงหลายด้าน เช่นความเสี่ยงด้านกฎหมาย ความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจ ความเสี่ยงที่อาจเปิดช่องให้มีการทุจริตเป็นต้น รวมถึงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ที่ก็มีการตั้งคณะทำงานมาศึกษาเรื่องดังกล่าว ผลการศึกษาทางสตง.ได้แสดงความเป็นห่วงในเรื่องของวินัยการเงินการคลังของรัฐหากรัฐบาลจะใช้วิธีการออกกฎหมายกู้เงินมาแจกประชาชน และเสนอแนะว่าหากรัฐบาลจะทำก็ควรใช้งบประมาณจากกฎหมายงบประมาณปกติจะเหมาะสมกว่า ทั้งหมดเลยทำให้เศรษฐาและกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่มีนายกเป็นประธาน เลยถอยร่นไม่เป็นขบวน ไม่กล้าเดินหน้าลุย เพราะเกรงจะเกิดปัญหาข้อกฎหมาย ถึงขั้นอาจมีปัญหาเรื่องคดีความตามมา โดยเฉพาะเรื่องการทำผิดพรบวินัยการเงินการคลัง และหากดันทุลังเข็นต่อไปโดยไม่ปิดช่องโหว่สุดท้ายก็อาจสะดุดได้ถ้ามีคนไปร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ถ้าจะมีการออกกฎหมายพิเศษกู้เงิน แต่เมื่อเรื่องนี้คือนโยบายเรือธงของรัฐบาลเพื่อไทยที่มีเดิมพันสูง เพราะหากรัฐบาลเพื่อไทยโยนผ้าขาวกลางคันไม่ทำต่อ จะทำให้เสียเครดิตทางการเมือง เสี่ยงที่การเลือกตั้งรอบหน้า เรื่องนี้จะทำให้เป็นจุดโจมตีทางการเมืองของพรรคการเมืองคู่แข่งได้ ทำนองขายฝันหลอกประชาชน สุดท้ายทำไม่ได้จริง ทำให้รัฐบาลเพื่อไทยต้องดันให้สุดทางเดิน คือทำให้ประชาชนเห็นไว้ก่อนว่าพยายามแล้ว แต่หากไปต่อไม่ได้ก็ค่อยโยนว่าโดนสกัดกั้น จากบางฝ่ายที่ไม่เข้าใจความเดือดร้อนของประชาชน ไม่เข้าใจสภาพเศรษฐกิจประเทศไทยที่มีปัญหา จึงต้องมีการอัดฉีดเงินเข้าระบบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และโยนว่าที่โดนสกัดเพราะไม่อยากให้เพื่อไทยได้คะแนนหากดิจิทัลวอลเล็ตเดินหน้าไปได้ โดยหาถนนเส้นใหม่เพื่อไปถึงปลายทาง หลังเส้นทางเดิมติดขัดไปต่อยาก ซึ่งถ้าทำสำเร็จเพื่อไทยก็เชื่อว่าถ้าประชาชนทั้งประเทศได้เงินเข้ากระเป๋าคนละ 10,000 บาท ก็ทำให้รัฐบาลเพื่อไทยได้คะแนนนิยมสูง จนเพิ่มเรตติ้งกับรัฐบาล จึงไม่แปลกที่ทางรัฐบาลเศรษฐาพยายามเข็นดิจิทัลวอลเล็ตออกมาให้ได้เพราะมองว่ายังมีช่องทางไปได้อยู่ทำให้เศรษฐาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจึงให้กระทรวงการคลังไปหาวิธีการอื่นที่ไม่ใช่การออกกฎหมายกู้เงินจนในที่สุดก็ได้ข้อสรุปจนเกิดเป็นการแถลงใหญ่เมื่อวันพุธที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาอันเป็นข้อสรุปที่มีมติของคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่มีสาระสำคัญหลักๆเช่นแหล่งที่มาของงบประมาณที่ใช้ทำดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของรัฐบาลที่ไม่สามารถตอบคำถามสังคมได้เลยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากหากจะทำดิจิทัลวอลเล็ตจะต้องใช้เงินหลายแสนล้านบาทแต่สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปตามคำแถลงของลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังฐานะบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตที่บอกว่างบที่ใช้ทำดิจิทัลวอลเล็ตจะมาจาก 3 ส่วนคือ 1. งบประมาณปี 68 จำนวน 152,700 ล้านบาทซึ่งได้มีการขยายกรอบวงเงินในปี 68 เรียบร้อยแล้ว 2. จากการดำเนินการผ่านหน่วยงานของรัฐจำนวน 172,300 ล้านบาทโดยใช้มาตรา 28 ของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐโดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ดูแลกลุ่มประชาชนที่เป็นเกษตรกรจำนวน 17 ล้านคนผ่านกลไกมาตรา 28 ของปีงบประมาณ 68 3. มาจากการบริหารจัดการเงินงบประมาณของปี 67 ของรัฐบาลเองจำนวน 175,000 ล้านบาทโดยรัฐบาลจะพิจารณาว่างบรายจ่ายอันไหนปรับเปลี่ยนได้รวมถึงงบกลางอาจจะมีการนำมาใช้เพิ่มเติมในส่วนนี้ถ้าวงเงินไม่เพียงพอและอีกประเด็นที่สำคัญก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์กับกลุ่มเป้าหมายเคาะออกมาแล้วว่าจะมีด้วยกันประมาณ 50 ล้านคนโดยมีเกณฑ์คืออายุเกิน 16 ปีณเดือนที่มีการลงทะเบียนไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษีและมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทโดยประชาชนและร้านค้าสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ได้ในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้และจะเริ่มใช้จ่ายได้ภายในไม่เกินไตรมาส 4 ของปีนี้เช่นกันซึ่งรัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้ว่าจากที่จะมีประชาชนได้สิทธิ์ดังกล่าวร่วม 50 ล้านคนทำให้เมื่อดิจิทัลวอลเล็ตออกมาแล้วจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบร่วม 500,000 ล้านบาทจะทำให้การขยายตัวเศรษฐกิจประมาณร้อยละ 1.2 ถึง 1.8 แน่นอนว่าหลังจากนี้ก็จะมีคนออกมาให้ความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ถึงรายละเอียดตามที่รัฐบาลแถลงไปเมื่อ 10 เมษายนที่ผ่านมาเช่นเรื่องเกี่ยวกับร้านค้าที่ได้เข้าร่วมโครงการเป็นต้นซึ่งหากทุกอย่างเดินไปตามนี้ไม่มีอะไรสะดุดอย่างน้อยก็พอทำให้เห็นทิศทางได้ว่ามีโอกาสสูงที่คนไทยหลายสิบล้านคนจะได้ดิจิทัลวอลเล็ตคนละ 10,000 บาทถ้วนหน้าส่วนผลระยะยาวทางการเมืองจะทำให้คะแนนนิยมของรัฐบาลเพื่อไทยกระเตื้องขึ้นหรือไม่คงต้องรอวัดกันหลังจากเริ่มมีการใช้ดิจิทัลวอลเล็ตกันทั้งประเทศ